น้ำอ้อยพากินพาเลาะ eat&travel สวัสดีจ้า มื้อนี้พ้อกับวันไหว้นะจ๊ะ วันไหว้นะจ๊ะ ตรุษจีน 2566 เนาะจ้ะ ตรงกับวันเสาร์นะจ๊ะ เป็นวันไหว้นะจ๊ะ อ้อยกำลังสิปั้นน้ำจิ้มนะจ๊ะพี่น้อง น้ำอ้อยอุ่นขนมนะจ๊ะ แล้วก็ไก่นะจ๊ะ มาปั้นน้ำจิ้มกันก่อนนะจ๊ะพี่น้อง อุ่นขนมเค้กนะจ๊ะ แล้วก็ขนมเทียนนะจ๊ะ อุ่นร้อนๆ นะจ๊ะพี่น้อง เตรียมโต๊ะปั้นน้ำจิ้มนะจ๊ะ น้ำอ้อยเตรียมไว้แต่เมื่อคืนแล้วเนาะจ๊ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเฮาคือเก่าเนาะจ๊ะ ปั้นน้ำจิ้มกันเลยจ้ะ น้ำอ้อยก็ปั้นน้ำจิ้มซีฟู้ดเองเนาะจ้ะ ใส่ทุกอย่างลงไป พริก กระเทียมนะจ๊ะ น้ำปลา น้ำตาลทรายนะจ๊ะ แล้วก็น้ำมะนาวนะจ๊ะ แล้วก็รสดีหมู แล้วก็ผงชูรสที่น้ำอ้อยเคยสอนนะจ๊ะ ปั้นกันเลยจ้า ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ก็เทใส่ถ้วยเนาะจ้ะ เทใส่ถ้วย พร้อมเอาไปไหว้เนาะจ้าพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า แล้วก็สิไหว้เนาะจ้า แล้วก็แบ่งไว้ทานนำเนาะจ้า อ้อยก็เลยปั้นหลายแน่เนาะจ้า เพราะว่าได้ปั้นแล้วเนาะจ้า อย่างอุ่นเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เหลือแต่หัวหมูเนาะจ้า อันนี้คือเป็ดเนาะจ้า เป็ดเรียบร้อยแล้ว เหลือหมูกับไก่เนาะจ้า ก็อุ่นหัวหมูเนาะจ้า เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าพี่น้อง หัวหมูเนาะจ้า สวยเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า แล้วก็ตักข้าวสวยไว้เนาะจ้า พอจัดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า น้าอ้อยก็สิพาพี่น้องไปไหว้กันเนาะจ้า ไหว้ตรุษจีนเนาะจ้า ไหว้เจ้าที่เนาะจ้า ของหวานของคาวเนาะจ้า มีขนมจ้า เรียบร้อยแล้วจ้าทุกคน ไหว้รถกับไหว้เจ้าที่เนาะจ้า เพื่อเป็นสิริมงคลของครอบครัวเฮาเนาะจ้า อยู่เย็นเป็นสุข อยู่แล้วรวย อยู่แล้วเฮง อยู่แล้วปังเนาะจ้าพี่น้อง ไหว้รถเนาะจ้า อันนี้ อ้อยไปไหว้ก่อนเด้อจ้าทุกคน มื้อนี้อากาศดีเนาะจ้ะ ไว้รอลาของไหว้เนาะจ้ะพี่น้อง หาลางคนเพิ่นก็พาครอบครัวไปเที่ยวเนาะจ้ะ น้องอ้อยบ่ได้ไปเที่ยวไส อยู่บ้านตามเคย ตอนบ่ายว่าสิพาน้องโนกับกีตาร์ไปกินไอติมเนาะจ้ะ ไปกินไอติมเนินกระปอกจ้ะพี่น้อง ดอกพวงคามกำลังงามจ้ะ บานแล้วทุกคน มุมเก่าของน้ำอ้อยเนาะจ้ะ ไหว้เสร็จแล้วนะจ๊ะ น้ำอ้อยก็สั่งกาแฟอเมซอนเนาะจ้ะพี่น้อง 139 บาท รวมค่าส่งเนาะจ้ะ อเมริกาโน่หวานน้อย แล้วก็คาปูชิโน่เย็นหวานน้อยเนาะจ้ะ แยกน้ำมาให้เนาะจ้ะ โด๊ปกาแฟกันค่ะทุกคน ก่อนหั่นหมูกับไก่กับเป็ดนะจ้า เมนูอาหารอีกแล้วค่ะทุกคน ลาเรียบร้อยแล้ว น้ำอ้อยก็เตรียมมาสับเป็ดกับไก่เนาะจ้ะ เอาไปอุ่นเนาะจ้ะ เอาไปตุ๋นร้อนๆ นะจ๊ะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะ กินกับข้าวสวยค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วเด้จ้า น้ำอ้อยตัดตะไคร้มา ทุบตะไคร้แล้วก็หั่นใส่นะจ๊ะ อันนี้ก็คือเป็ดจ้ะพี่น้อง เป็ดหนึ่งตัว แล้วก็ไก่หนึ่งตัวเนาะจ้ะ น้ำอ้อยสิบ่คั่วเค็มเนาะจ้ะ ปีนี้น้ำอ้อยสินึ่งสมุนไพรกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะพี่น้อง ไปนึ่งกันเลยจ้า ไก่ที่สับแล้วเนาะจ้ะ กับเป็ดน้ำอ้อยเอามาใส่ซึ่งนึ่งเนาะจ้ะ โรยตะไคร้กับใบมะกรูด ใบมะกรูดเนาะจ้ะ นึ่งหอมๆ จ้ะพี่น้อง นึ่งสมุนไพร ส่วนหมูน้ำอ้อยกะเอามาแช่น้ำส้มไว้เนาะจ้ะ น้ำอ้อยว่าสิเฮ็ดหมูกรอบจ้ะพี่น้อง ทำหมูกรอบให้เด็กๆ กินจ้า เราก็ได้เวลามาชำแหละหัวหมูกันนะจ๊ะพี่น้อง แล้วเราก็จะไปอุ่นไว้จ้ะ เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แม่ก็จะปิดเตาแก๊ส น้ำอ้อยหั่นหัวหมูอยู่เนาะจ๊ะ ไก่เป็ดนึ่งสมุนไพรจ้า ปิดแก๊สเลย หอมแฮงจ้ะพี่น้อง หิวข้าวเลยเด้จ้ะ แช่น้ำส้มสายชูแล้วเนาะจ้ะ ประมาณ 10 กว่านาทีเนาะจ้ะ ไว้คาเฮ็ดหัวหมู แล้วก็สิหมักผงไก่ค่ะพี่น้อง ผงไก่ น้ำอ้อยเคยหมักหมูกรอบเนาะจ้ะ หมักไปเลยแล้วก็ไปตากแดดเนาะจ้ะ บ่ายๆ เฮาจั่งทอดเนาะจ้ะพี่น้อง น้ำอ้อยหมักก่อนเด้อจ้า เราก็หมักหมูเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ใส่ผงไก่ แล้วก็สิใส่เขิง ใส่เขิงไปตากแดดนะจ๊ะ ไปทอดยามบ่ายเนาะจ๊ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว หมูสามชั้นหมักนะจ๊ะ บ่แม่นหมูสามชั้นหรอกจ้ะ หมูสองชั้น นี่จ้ะ ไปตากแดดกันเลยจ้า เมนูหนึ่งนะจ๊ะ น้ำอ้อยเลิบเอาหมูออกแล้วเด้อจ้ะ จากหัวหมูเนาะจ้ะ คือตัดเอาหูเนาะจ้ะ ได้หูสองหู ได้ลิ้นนะจ๊ะ แล้วก็ได้แก้มนะจ๊ะ น้ำอ้อยสิหมัก แล้วก็ย่างมื้อแลงเนาะจ้ะ ย่างว่าหลานสิมากินนำเนาะจ้ะ มื้อแลงเนาะจ้ะ แล้วก็สิตำสามเกลอเนาะจ้ะ น้ำอ้อยซอยรากผักชี แล้วก็พริกไทยเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่กระเทียมเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิตำหมักเครื่องเนาะจ้ะ หมักย่างกินหอมๆ จ้ะพี่น้อง เพราะว่าไก่เฮานึ่งไว้แล้วเนาะจ้ะ ไว้ตำเครื่องก่อนจ้า เอาไว้ใส่น้ำตาลบักพร้าวไป 2 ช้อนเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่ผงชูรส เพราะว่าเฮามันหลายเนาะจ้ะ หมูเราเยอะ 2 ช้อนชา แล้วก็เกลือจ้ะ เกลือ แล้วก็รสดีหมูจ้ะพี่น้อง เอาไปคลุกส่วนผสมเข้าไปในถาดก่อนเด้อจ้ะ เฮาจั่งเอาไปหมักใส่หมู มันจั่งสิละลายเนาะจ้ะ รสดีหมู 2 ช้อนชา ก็สิใส่ซีอิ๊วขาวนะจ๊ะ ใส่ซีอิ๊วขาวไปเลยค่ะ ประมาณ 2 ทัพพีเนาะจ้ะ แล้วก็บ่ได้ตวงแบบอันนี้ดอก หมักตามความรู้สึกเฮา สูตรไผสูตรมันเนาะจ้าพี่น้อง แซ่บไผแซ่บมันเนาะจ้า จัดไปเลย พอน้ำหมักเฮาเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ที่เราเฮ็ดไว้เนาะจ้า ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอามาราด หมักไปย่างเนาะจ้า คลุกเคล้า คลุกเคล้าเนาะจ้า ให้เข้ากัน แล้วก็สิแช่ตู้เย็นไว้เนาะจ้าพี่น้อง หมักไว้เลย เรื่องกินไว้ใจน้ำอ้อยจ้ะพี่น้อง หาแนวกินเฮ็ดอีกแล้ว คนมักเฮ็ดแนวกินเนาะจ้ะ ไว้คลุกก่อนเด้อจ้า ว้าว หอมอยู่เด้นี่จ้ะ เยอะ แล้วก็หมักเรียบร้อยแล้วเด้จ้า ใส่ถุงมือคลุกๆ หมักส่วนผสมเข้ากันเนาะจ้ะ แล้วน้ำอ้อยก็สิใส่กล่องเลยเด้จ้ะพี่น้อง ใส่กล่องไว้ แล้วเฮาจั่งสิมาย่างกินหอมๆ เนาะจ้ะ ใส่กล่องแล้วก็ใส่ตู้เย็นจ้ะพี่น้อง หูสองเนาะจ้ะ แล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่น้องอ้อยปั่นเนาะจ้ะ หน้ากากเนาะจ้ะ แล้วก็ลิ้นพี่น้อง ลิ้นหมู ย่างกินหอมๆ จ้ะ ก็สิใส่ตู้เย็นไว้เด้อจ้า ปิดฝาใส่ตู้เย็น เทเครื่องลงจ้ะ เครื่องแน่นมากพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้า แล้วเราก็สิย่างเนาะจ้ะ มื้อแลง เสร็จเรียบร้อย พร้อมเอาเข้าตู้เย็นเนาะจ้ะ อ้อยปิดฝาก็สิแช่เย็นไว้เลยเนาะจ้ะ เมนูหลังไหว้ตรุษจีนนะจ้ะพี่น้อง ดังเตาถ่านเนาะจ้ะ อ้อยได้เวลาทอดหมูเนาะจ้ะ ทอดหมูกรอบสามตอนเนาะจ้ะ ทอดเบิดเลยเด้จ้ะ เพราะว่าทุกคนมักกินหมูกรอบจ้ะพี่น้อง ทอดหมูกรอบ เฮาจั่งย่างหูหมูเนาะจ้ะ ที่หมักไว้เนาะจ้ะ มาถ่าเบิ่งกันเด้อจ้ะ ว่าสิออกมาเป็นแบบจั่งใด หมูกรอบเตาถ่านคือเก่าเนาะจ้ะ อ้อยตากแดดไว้จ้ะ หมักผงไก่แล้วตากแดดเนาะจ้ะ น้องอ้อยกาบหมูแล้วเด้จ้ะ อยู่ห่างๆ มันเนาะจ้ะ เพราะว่ามื้อนี้มันกระเด็นเนาะจ้ะ ทอดสองรอบคือเก่าจ้ะพี่น้อง หอมแฮงเลยจ้า หมูกรอบเตาถ่านเนาะจ้ะ หมูกรอบทอดเตาถ่าน หอมแฮงจ้า ทอดอีกรอบที่สองเนาะจ้ะ อันนี้ทอดรอบแรกเนาะจ้ะ หอมคือเก่าเนาะจ้ะ หมูกรอบทอดเตาถ่านเนาะจ้า หมูเหลือจากไหว้เนาะจ้ะ อ้อยบ่หั่นกินกับน้ำจิ้ม อ้อยทอดหมูกรอบให้ทุกคนกิน ถ่าอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง หอมมาก ทอดรอบสุดท้ายเนาะจ้ะ รอบที่สอง สีหนังพองๆ แบบนี้ล่ะจ้ะ แซ่บคือเก่า ใส่ถ่านเต็มเตาเลยเด้อจ้ะ สิเอาทางหนังใส่จ้ะพี่น้อง หมูกรอบจ้า สุกแล้วเด้จ้ะพี่น้อง แล้วก็สิเหลือแต่หั่นกินกับน้ำจิ้มเนาะจ้ะ กินกับน้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มซีฟู้ดได้เบิดเนาะจ้า เฮ็ดข้าวหมูกรอบได้เบิดเนาะจ้ะ ผัดกะเพราหมูกรอบ คะน้าหมูกรอบเนาะจ้ะ สายหมูกรอบห้ามพลาดเมนูนี้เนาะจ้ะ ทำยากแต่ก็อร่อยเนาะจ้ะ หลังจากที่หมักแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะ ประมาณครึ่งมื้อเนาะ อ้อยได้เวลาย่างแล้วเนาะจ้ะทุกคน ย่างหูหมูเนาะจ้ะ หน้ากากหมูเนาะจ้ะ อ้อยหมักเครื่องแบบคักแล้วเด้จ้ะ เมนูสุดท้ายเนาะจ้ะ หลังไหว้ตรุษจีนจ้ะพี่น้อง เมนูย่างหน้ากากหมูนะจ๊ะ หูหมูนะจ๊ะ หมักหอมมากทุกคน น้องอ้อยเข้าครัวอีกแล้วจ้า ย่างเตาถ่านหอมๆ นะจ๊ะ